โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม เดิมชื่อโรงเรียนนาม่วงพิทยานุกูล เริ่มก่อตั้งเมื่อปีการศึกษา 2534 ขณะนั้นเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนพันดอนวิทยา โดยมีนายรังสีทองเงิน เป็นผู้ประสานงาน โดยใช้สถานที่เรียนร่วมกับโรงเรียนบ้านนาม่วง ปีการศึกษา 2535 สภาตำบลนาม่วงได้มอบที่ดินสาธารณประโยชน์จำนวน 35 ไร่ ให้กรมสามัญศึกษา จึงได้ก่อตั้งอาคารเรียนชั่วคราวจำนวนหนึ่งหลัง เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2535 ต่อมาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2540 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศลงนามให้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม โดยมีนายรังสีทองเงิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนแรก ปัจจุบันโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ตั้งอยู่เลขที่ 225 หมู่ที่ 1 ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นางชัตวัน สีเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม คนปัจจุบัน พร้อมคณะครูครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่พร้อมที่จะส่งเสริมและการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของชาติ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ มีความสุข และมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง รวมถึงการเรียนรู้ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาที่ 2 และภาษาที่ 3 โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ กิจกรรมส่งเสริมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านกีฬา โครงการ To be Number One กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมและดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ที่เสริมสร้างให้นักเรียนมีทักษะต่าง ๆ อย่างหลากหลาย ให้นักเรียนมีความสุขในการมาโรงเรียน รักโรงเรียน ค้นพบตนเอง และช่วยกันพัฒนาโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ให้ก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง